สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วนะครับกับที่ธนภัทรเจริญฟาร์มบาลักดานตำบลหนองแวงสุภาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับก็เป็นช่วงเช้านะครับ ขึ้นมาตัดแปลงหญ้าแปลงใหม่แล้วครับ อันนี้เป็นแปลงหญ้าหวายนานะครับ ที่เป็นแปลงเก่าเดิมของหญ้าลูซี่นะครับ แต่ว่าปีนี้ยังไม่ได้ปลูกอะไร เป็นหญ้าหวายนานะครับนี่ ขึ้นมาตัดเดี๋ยว6แถวนะครับ บางๆนะครับหญ้าบางๆนะหญ้าหวายนา หญ้า ไหนแปลงนี้เราข้างล่างเราตัดเสร็จขึ้นมาแล้วนะครับ ได้2ก้อนครับวันนี้ได้2ก้อนก็เลยตัดขึ้นมาตัดแปลงนี้นะครับ ไม่ได้ถ่ายตอนตัดตอนอะไรนะครับ ฝั่งโน้นม้วนเสร็จแล้วนะครับ เพราะว่ารีบนะครับ เพราะว่าแดดมันจะออกนะครับ ก็เลยฝ้าวตัดฝ้าวอย่างเดี๋ยวอันนี้ก็ ให้เบื้องต้นก่อนเดี๋ยวฝ้าวเฮ็ดนะครับแดดมันจะออกก่อนเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีหนึงนะครับ ครับนี่ก็ ม้วนเสร็จแล้วนะครับ ทั้งหมด หญ้า หวายนานะครับ นี่หญ้าหวายนานะครับ ปล่อยธรรมชาตินะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ก้อนนะครับก้อนที่เก้าก็ได้ประมาณจะ แน่นๆอยู่นะครับ9ก้อนนะครับก้อนที่9 10 11กับหญ้าไหน2ก้อนนะครับ วันนี้ก็ แดดร้อนนะครับแดดร้อน ดีนะครับที่ผมรีบ ทำนะครับ วันนี้ใช้เวลาม้วนนานนะครับ ใช้เวลาม้วนนานมากเลย นี่ยังเกาะมันนั่น หลายขั้นตอนเนาะ หญ้ามันสั่นเราต้องได้กวาดนะครับ ปกติตัดก็แถวละ4แถวก็เดินไปเดินกลับได้เลย แต่ว่ารอบนี้มันหญ้ามัน สั้นนะครับ หญ้ามันสั้นมันก็เลยได้กวาดเสียเวลากวาดเองนะครับ พักก่อนนะครับพักทั้งหมดได้ทั้งหมด11ก้อนนะครับ วันนี้แต่ว่าเป็นหญ้า เขาเรียกว่าหญ้าอะไรนะ งาน หญ้า หวายนาหญ้าหวายนานะครับ เก้าก้อนนะครับแน่นๆเลยเนาะครับเก้าก้อนนี่แน่นๆเลยนี่ แต่ว่ามันอยู่ใต้ต้นกระเดานะครับ มันมีเศษใบไม้อะไรทับถมอยู่นะครับนี่ หน้า1วัน พรุ่งนี้ก็2วัน3วัน อาจจะได้ประมาณ3มื้อนะครับ ตัดน่าจะได้ตัด3วัน เพราะว่า หลังจากนั้นดูแล้วมันฟังฝุ่นมันบางนะครับน่าจะบ่ตัดเอาแล้วนะครับ ตัดทิ้งอยู่อาจจะไม่ตัดเอาอย่างนี้นะครับ หรือจะไม่ตัดทิ้งนะครับ น่าจะได้3วัน แปลงข้างบนก็ มันบางเป็นแต่ตัดได้บ่บุนี่ครับต้องไปเบิ่งก่อนแล้วก็จะตัดนี่นะครับหญ้าไหนฝั่งนู้นแล้วก็มา มันมาเลแปลงนี้นะครับนี่มันมาเลก็พ่ออ่อนๆก็สิได้ตัดแล้วนะครับนี่ หรือว่าจะตัดมันมาเลก่อนนะครับ ให้ตัดมันดูเดี๋ยวเช็คน้ำก่อนนะครับ ตัดหญ้าหวายเสร็จเดี๋ยวลงมันมาเลดีกว่า เดี๋ยวมันแก่เดี๋ยวมันยากอีกนะครับ ตัดให้มันกินอ่อนๆก่อน แต่ว่าถ้าตัดมันมาเลยแล้วมันเขาเรียกว่าอะไรนะ ขันตัดมันมาเลยแล้วมันนั่น มันใหญ่ซ่า มันจะโตช้านะมันจะไม่ทันเพราะว่าจะหว่านข้าวแล้วจะไถหุดหว่านเขาแล้ว แต่ว่าถ้าเอาไว้ก็น่าจะได้อยู่ถึงแก่ก็ไม่เป็นไรนะวัวก็กินดีอยู่นะครับ ถ้า ตัดออกรอบนี้แล้วรอบหน้าไม่น่าจะได้ตัดอีกเดี๋ยวทางการพักไว้ก่อน มันมาเลยให้ยาวกว่านี้ก่อนนะวางแผนก่อนนะครับอันนี้พูดคุยวางแผนไว้ก่อนแต่ว่าจะทำหรือไม่ทำก็ดูก่อนนะครับ แปลงหญ้าก็ไม่ค่อยคิดอะไรมากนะครับเพราะว่ามองดูแล้วมีหญ้าอยู่ก็พอฝืนๆดันๆไปได้อยู่นะครับเนี่ย ก็เหมือน ก็ไม่บางคนก็ไม่มีนะครับเนี่ยอย่าง ของพี่เราก็มีบ่หลายคือกันนะครับงัวเพิ่นก็สูสีกับผมนะแต่ว่าเพิ่นขยันหาหญ้านะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะบริบทของเรานะบริบทของเรา ตัดเครื่อง ม้วน อันนี้เครื่อง ตัดนะครับ บอกเลยครับว่าตัดไม่นานนะครับ ตัดหญ้าไม่นานนะผมตัด เอาอันนี้ออกนะ ผมใช้เวลาตัดไม่นานนะครับ เมื่อเช้านี้ตัดเกียร์3เกียร์4เลยนะครับ ประเด็นอยู่คือมันสั่นมันใช้เท้ากวาดไม่ได้นะก็เลยตัดเกียร์3เกียร์4แล้วมันต้องได้เอาใช้เขาเรียกว่าอะไรนะต้องได้ใส่ไม้กวาดมากวาดอีกนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องได้มาแต่เช้า ตัดไว้แล้วก็ ใช้เวลากวาดนะครับกวาด ลำบากอยู่ ถือว่า ลำบากอยู่นะครับ อันนี้สายแล้วนะครับดีอย่างเดียวคือแดด วันนี้แดดมันไม่ออกแค่นั้นแหละ โอ้ ยังติดมืออีกจระบีดำโอ้ เหนียวตังๆกันนะ แดดร้อนแล้วสายมา อันนี้คือผมยืนถ่ายให้ดูว่าผมพักนะครับผมพัก ผมสิไปเอาซาเล้งมาขนนะครับทีนี้ พักเหนื่อยก่อน ชมบรรยากาศ ก็ถือว่าพอมีพอได้กินอยู่นะครับถึงอาจจะไม่อิ่มขนาด เขาเรียกว่าอะไรนะ ถึงอาจจะไม่อิ่มมากก็พอได้กินอยู่โอ้มองนี้ล้มนะครับเข้าช่องตรงนี้หรือเปล่า เนี่ย บรรยากาศ โอเคครับเดี๋ยวไปเอาซาเล้งมาขนครับพอดีเอารถซาเล้งมาขนแล้วนะครับแปลงนี้ก็เป็นแปลงหญ้าไหนก็ได้2ก้อนแน่นๆเลยนะครับเนี่ย2ก้อนแน่นๆแล้วก็จะข้ามไปแปลงด้านบนแปลง หญ้าหวายนานะครับไป ครับนี่ขึ้นมา ห้างงาแล้วนะครับนี่ แพงโกล่าเอ้ยหญ้าไหน2ก้อนนะครับดู หญ้าเมื่อวานนะครับนี่กินไม่หมดนะครับนี่บางครับ ไม่รู้ว่ามันอิ่มหรือมันอะไรนะครับแต่ว่าน่าจะได้โกยทิ้งแล้วนะครับนี่ต้องได้โกยถิ่มนะครับนี่โกยทิ้งแล้ว เดี๋ยวโกยทิ้งก่อนนะครับทำความสะอาดก่อนอ๋อครับเมื่อกี้ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้ ลืมถ่ายตอนทำความสะอาดเสร็จนี่เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ขนมาได้แล้ว1 2 3 4 5 6 7ก้อนนะครับ เหลืออีก4ก้อนนะครับ2เที่ยวพูนนะครับหญ้าที่เขาเอาถิ่มพูนนะครับ สะอาดนะครับทำความสะอาดดีแล้ว แล้วอีก2เที่ยวนะครับเที่ยวละ2ก้อนนะครับ ไป ซาเล้งเหรอ ได้เอามาหมดแล้วนะครับ11ก้อนนะครับนี่ ดูหญ้านะครับ11ก้อนนะอันนี้หญ้าไหนนะครับ2ก้อนแรก อันนี้เป็นหญ้าหวายนะครับนี่ ลักษณะการม้วนก็จะม้วนพันเชือก เชือกก็จะม้วนพันไว้อย่างนี้นะครับ ทั้งหมด11ก้อนนะครับ ตัวนี้ แน่นๆเลยนะครับแต่ว่ามันเป็นหญ้าหวายตอที่มันแทะเล็มแล้วนะครับแก่แล้วก็ แก่ตายไปน้ำแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังนี่ติดไฟฝอยไม่อยู่อาจจะกินไม่ค่อยดีนะครับนี่ เป็นลำที่มันเนาๆจริงๆนะครับอาจจะกินไม่ค่อยดี แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับเสริมกันไป พอได้กินนะครับพอได้เสริมกัน ประมาณนี้นะครับ7 8 9 10นี่ก็เชือกออกหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือเชือกเราเก็บไปใช้พรุ่งนี้นะครับ11ม้วนนะครับเชือกวันนี้ ของ เนี่ย เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปปล่อยวัวออกมานะครับทีนี้ บรรยากาศ มาเก็บไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นถังเปลือกมะล้างหมักยีสต์อายุ14เดือนนะครับ14-15 เดือนแล้ว ยังไม่เปิดนะครับเดี๋ยว2ปีค่อยเปิดนะครับเป็นประมาณ10ถังนะครับ2ปีเปิด3ปีเปิด4ปีเปิดเปิดปีละ1ถังนะครับจนถึงประมาณ10ปีนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปปล่อยวัวครับครับนี่ก็หลังจากที่ปล่อยวัวเข้ามานะครับ ฝั่งนี้ก็นอน วัวก็กินหญ้านะครับหญ้าหวายนะตัวนี้สะดือบวมนะครับเดี๋ยวโทรหาหมอก่อนนะตัวที่คลอดได้ 4-5 วันนะครับสะดือบวม ปล่อยออกมาเมื่อเช้านี้สังเกตเห็นนะครับสะดือบวม ตื้อเนย หญ้าเป็นหญ้าหวายนะครับ ไม่รู้ว่า กินเป็นยังไงตื้อเนย น่าจะกินดีอยู่นะ หญ้าหวายก็ผสมแห้งบ้างนะครับแต่ก็ กินได้นะไม่คายทิ้งเท่าไหร่เพราะว่ามันนั่น ส่วนมากมันมีแต่น้ำฝนนะครับที่ขังน้ำไม่ขังนะครับเพราะว่าเปิดเขาเรียกว่าอะไรนะ เปิดอันนี้ตลอดเนาะ11ก้อนวันนี้ก็จุกๆเลยแหละครับเนี่ย ขันกินเบิดนะครับขันกินเบิดอะ แบบ บกกลุ่มบกเงยหนาเลยนะครับเนี่ยเพราะว่าหญ้ามันสั้นนะหญ้ามันสั้น แต่ฝั่งโน้นเป็น หญ้าไหนนะครับฝั่งนี้มาเป็นหญ้าไหน หญ้าไหน2ก้อนฝั่งนี้แล้วก็มาหญ้าหวาย ตัวนี้พ่อหญ้าหวายนะครับ กำลังดุดหากินหญ้าหวายนะครับ ไปกินหญ้าเร็ว <laughs> บักอาเธอร์นี่กิน เจ้าโอโม่นี่กินหญ้าในนะครับ นี่ ฟังนี่หญ้าในงามๆนะครับเนี่ย งามๆอ่อนๆเลยนะครับ กรอบๆเลย มันมักกินหญ้าในนะครับเนี่ย ทำไมถึงว่ามันชอบกินหญ้าใน เพราะว่าตอนแรกมันไปกินอยู่ฝั่งพุ้นนะครับ หญ้าเอียงเกาะหญ้าหวายมันไปกินมาแล้วนะครับ แล้วก็กลับมานะครับ หญ้าหวายมันจะไม่ค่อยล้วนนะครับ หญ้าหวายมันจะเป็นแบบเหง้าเก่านะครับ มันจะเป็นเหง้าที่ปล่อยงัวแทะลงแทะเล็มแล้วกัดกิน มันสิเหลือประมาณคืบหนึ่งจังซี่นะครับ แล้วพวกนี้คือเป็นพวกที่มันเกิดขึ้นมาใหม่นะครับ เนี่ย เป็นจากเหง้าที่เกิดขึ้นมาใหม่ แตกเหง้าเก่านั่นแหละครับ แต่ว่าเกิดมาใหม่ เนี่ยฝั่งนี้สี่ก้อนจุกๆเลยนะ กลัวก็ ไหนต้องไปยังม้วยกันก็ มา หมดตอนไปกินเลย มากมองได้ ไป วันนี้อิ่มแน่นอนครับ เพราะเจอหญ้าหวายครับ โอ้ งัวตัวนี้ได้ยินว่าจะได้ยินเสียงนะครับ โอ้ย ว่าจะได้ยินเสียง อยากให้เล่นนะครับ เออบางอย่างก็มีอย่างนั้นเนี่ย วัวก็ต้องอยู่ใกล้แม่นะครับ เพราะว่าแม่จะเป็นคนดูไอ้นี่ให้ เออ นี่ยังล่ะ ปกป้องอันตรายให้นะครับ กินทั้งวันแล้วครับวันนี้ หญ้าหวายนะครับ หญ้าหวายก็ 70-30 นะ มีหญ้าที่เป็นเหง้าแห้งเหง้าแก่เนี่ยก็สิ 30% แล้วก็จะเป็นเศษใบไม้อีก 10% ก็ส่วนหญ้าดีก็ประมาณสัก 60% นะ 60-65% แหละ ตีไป มันเหยียบงัวน้อยติละซุมห่าเนี่ย โอ้ งัวน้อยลุกแล้วนะครับ ยังไม่นิ่งนะครับ ยังไม่นิ่ง วนกันอยู่ นี่ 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 ยังไม่นิ่งนะครับชนกันเรื่อยๆนะครับ ขออภัยที่ใช้คำหยาบนะครับเมื่อกี้นี่ ไป บ่กินกะ ไปหานอน บักหัวแดง อันนี้บักหัวแดงตัวผู้ ตัวผู้หนังเบื้องหลังกึ๊บอันนี้ตัวแม่ <laughs> ถ้าแม่ได้กินหญ้าดีก็จะส่งน้ำนมต่อลูกนะครับ แม่นี้ก็ท้องแล้วนะครับเริ่ม ได้เลย สองตัวน่าจะทำได้แล้วนะ เดี๋ยวนัดหมอมาทำเขานะครับมีสองตัว น่าจะทำได้แล้ว ถือว่ากินดีอยู่นะครับหญ้าหวาย หญ้าหวายธรรมชาตินะครับนะ ก็ กัดสิทธิ์ทีนะครับ แต่ว่าก็ไม่กันใหญ่กินเนาะเนี่ยมันใหญ่กินพวกเงามันยังเป็นเศษฝอยๆนะครับพวกเงามันเป็นเศษฝอยๆอยู่นะ ก็ให้เลือกกินเอานะครับเลือกกินเอา ถือว่าโอเคอยู่แล้ว นี่ของแท้นะครับพระโคกินหญ้า แต่ว่าอิ่มแน่นอนนะครับหญ้าหวายเนี่ยโอ้กินเบิร์ดนี่ได้เนี่ยตึ๊บเลยครับ เมื่อเช้าตัด6แถวได้9ก้อนนะครับได้9ก้อน6แถวพรุ่งนี้ก็น่าจะตึง6แถวอีกนะครับ6แถว เอาอย่างมาอย่างนี่ตัวนี้ก็ทำเขาน่าจะทำได้แล้วนะ2ตัว ฝั่งนี้ก็เป็นหญ้าหวายนะครับเนี่ย ดูนะครับดูนี่เป็นหญ้าหวายนะ แต่ว่าหญ้าหวายน่าจะเป็นก้อนที่ หญ้างามนะครับ หญ้าหวายงาม นี่หญ้าหวายงามๆเลยมองนี่ งัวก็เลยกินดีนะครับ ก็ภารกิจวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยเข้ามาดู กลัวเข้ามาดูว่ามันประมาณใดนะครับ โอเคแล้ว โอ้แล้วละแม่ดูเขาบี้นะครับ ผมบ่รู้ว่ามันบี้ย้อนเป็นพันธุกรรมหรือว่าบี้เพราะว่าทำเขาไม่อยู่นะครับ ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็นบี้ บี้เพราะว่าทำเขาไม่อยู่นะผมว่านะ เพราะว่าศูนย์ท่าพระ 13 ปีที่แล้วน่าจะเริ่มทำเขาได้แล้วล่ะ บักคูนี่ก็ซนตะมูนะครับเนี่ย มูจักว่าสิกินนี่ยังนะครับ แบบ มันอาจจะยังไม่ชินกินการกินหญ้าหวายนะครับ เอาส้นดากกันแล้ว เอาส้นดากกันแล้ว ไม่ชินกินหญ้าหวายนะครับ ไป ดูอนาคตแม่พันธุ์เลือดร้อยของเรานะครับ แม่บล็อกนะ เนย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  12 เมษายนนะครับ เกือบจะ 1 เดือนแล้ว ชีดดีลึงดีนะครับ เบิ่งบักโอโมนะครับ เบิ่งซุ้มนี้ซุ้มเจเนเรชั่นที่ 2 ตัวเมีย 3 ตัวผู้ โอ้ ตัวเมีย 2 ตัวผู้ 2 นะครับ แก๊งเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอา 10 ลูกวัว 10 ตัวนะครับ เบิ่งบักโอโมกินนะครับ มันบ่ค่อยได้กินหญ้าหวายประมาณนี้นะครับ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ภารกิจ 1 วันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ใครมีข้อสงสัยสอบถามก็เม้นมาได้นะครับ หรือมีข้อแนะนำเสนอแนะก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผม สวัสดีครับ